สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับ PK Park
Learning
กันนะคะ กับครูแตงโมค่ะ วันนี้คุณครูจะมาสอนสระและวรรณยุกต์ไทยนะคะ เด็กๆทราบไหมคะว่าสระในภาษาไทยมีทั้งหมดกี่เสียง ใช่แล้วค่ะ สระในภาษาไทยมีทั้งหมด สามสิบสอง เสียง ถ้าพร้อมกันแล้วเรามาฝึกอ่านไปพร้อมๆกับครูเลยนะคะ สระภาษาไทยมีทั้งหมด สามสิบสอง เสียง มาเริ่มกันเลยค่ะ
สระอะ อ่านว่าอะ สระอา อ่านว่าอา สระอิ อ่านว่าอิ สระอี อ่านว่าอี สระอึ อ่านว่าอึ สระอือ อ่านว่าอือ สระอุ อ่านว่าอุ สระอู อ่านว่าอู สระเอ อ่านว่าเอ สระเอ อ่านว่าเอ สระแอะ อ่านว่าแอะ สระแอ อ่านว่าแอ สระโอ อ่านว่าโอ สระโอ อ่านว่าโอ สระอ อ่านว่าอ สระอ อ่านว่าอ สระเอ อ่านว่าเอ สระเออ อ่านว่าเออ สระเอีย อ่านว่าเอีย สระเอีย อ่านว่าเอีย สระเอือ อ่านว่าเอือ สระเอือ อ่านว่าเอือ สระอัว อ่านว่าอัว สระอัว อ่านว่าอัว สระอำ อ่านว่าอำ สระไอไม้ม้วน สระไอไม้มลาย สระเอา อ่านว่าเอา ตัวรึ ตัวรือ ตัวลึ ตัวลือ
แล้ววรรณยุกต์ไทยล่ะคะ มีทั้งหมดกี่รูป ใช่แล้วค่ะ วรรณยุกต์ไทยมีทั้งหมดสี่รูปค่ะ เรามาอ่านวรรณยุกต์ไปพร้อมๆกับครูกันเลยนะคะ
ไม้เอก ไข่ไก่ ไม้โท เก้าอี้ ไม้ตี โต๊ะ ไม้จัตวา กระเป๋า
เป็นยังไงบ้างคะเด็กๆ เราได้รู้จักวรรณยุกต์และสระในภาษาไทยกันแล้ว เด็กๆ อย่าลืมไปฝึกอ่านฝึกเขียนเพื่อให้เกิดความชำนาญนะคะ แล้วพบกันใหม่ อี พี หน้า อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง กิ้ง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 เป็นกำลังใจให้ครูด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ